สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ตลาดงัวยโส ประจำวันอังคารที่11 ตุลาคม 2565 ติดตามติชมเด้อราคางัวที่เป็นยังไงสิขึ้นสิแพงสมัยก็ติดตามติชมเด้อฮะ แผนกซื้อขาย แผนกซื้อขายใบสัญญา ทำใบสัญญา โอ้ ยังพอซื้อวะ เป็นตาได้บ่
เอาโลดพวกป่านี่เสาเกียรติเดี๋ยวคุยเงาเงา มันสิแค่ได้จะได้เขาแค่พอคือเดียวมาได้ เอา
เปิดร้านเลยเนี่ย
แต่แม่มันว่าที่เอา25,000
25,000พี่น้อง
เออ
25,000มันก็ยังตื่นๆนะจังหน่อย
มันตื่น
อ๋
มันเข้าตลาดไหมไปจับ
องัวเขาตลาดไม่เนาะพอเนาะ
อยู่ป่ายาง
โอ้
มันเลยตื่น
<laughs> งัวบ่ค่อยอัน
เมื่อบ่เข้าตลาดบ่เคยเข้าบ้านเข้าเมือง
งัวบ่เข้าสนาม
บ่เข้าสนามบ่ไปหยัง
ตัวดำนี่เปิดร้านวันนี้พอ
ตอนรับนี่ก็ว่า20,000กว่า
20,000กว่า เนาะ เอางัวมาใส่พอเอาพอขอเบอร์โทรเนี่ย
บ่โทรหามานี่มาบ่โทรมันมาทาเขาบ่ได้ขายไปขายอยู่บ้าน
บ่
นี่
เอาเบอร์ไผก็ได้เอามาเบอร์ใด
065
065
294
294
0520
0520นี่
ติดต่อได้
ติดต่อได้เลยนี่
มาเลยเสาเจ็ดแล้วบาดแม่มันแยก
งัว
เอาล่ะ
นี่แหละราคาเพิ่นก็บอกไปเพิ่นสิซื้อขายกันอยู่พี่น้อง แต่ว่าผมก็มาถ่ายรถเนาะ เอา ติดตามที่ชมเราเด้องัวเล่าพี่น้อง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขามาต้องเศร้าเด้ตัวนึงเด้
ตัวนึงคนละตัว
งัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แองกัสไอ้นี่แองกัสตัวนั้นแหละพี่น้อง ตัวเจ้าเดียวกันนั่นแหละอ่ะตัวเจก็ถามเลย อันนี้เปิดร้านไปไหนเนาะ พ่อเอ้ย
อยาก49ครับ
อันนี้49เนาะ
ครับผม
แข้งขาแล้วก็งามเด้อ
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิอีกต่างหากนมซีเนาะ
รุ่นซีครับ
นมซีเด้อเพิ่นว่านมซี
ท้องแล้วล่ะแต่ว่าประกันพอมันน้องก็ผสมมา
อ๋อหัวกะทิผสมเนาะ
ไป2 เดือนแล้วครับ
บ่ประกันเด้อเพราะว่าเพิ่นผสม2 เดือน ก็จังคอยโตใช้ก็ถามเพิ่นเนาะนี่เนาะสูง104แก่ๆอยู่เนาะนี่เนาะ104แก่ๆอยู่เด้นี่ ตัวงามอยู่หน้ากันเราก็งามดี
กระทบ
กระทบอีกแล้วเอามาอีกตัวพอ
มาตัวเดียว
ตัวเดียวอ่ะขอเบอร์โทรเนี่ย
090ครับ
090
920
920
4941
ยังก็
4941
4941โทรเช็คก็ถามมองหอยเพิ่นเด้องอเพิ่นเอามาเนาะเพิ่นก็สิได้ขายอยู่เด้ งัวหลายอยู่เด้ นี่ก็ตัวหนึงเนาะนี่ก็แม่หลายเด้นี่ เอาจังไว้อีกตัวเนาะหอยเอ้ยนี่บ่ นี่บ่ นี่มันบ่ หลายปานใดนี่ตัวนี้
ตัวนี้ว่า
อ๋อ 45,000เนี่ยนี่เนาะ <coughs> นี่หูกับเขากับบ่มีเด้พี่น้องหูยาว งัวแม่งัวสาวน้อยเนาะแม่นปะงัวสาวน้อยนี่ งัวสาวน้อยแข้งขาหางก็เลยเขานิดนึงเนาะเลยเขานิดนึงงัวมันบ่ทันเต็มที่ว่าหางมันนี่ อ๋อบ่ทันเต็มที่พี่น้องงัวได้จักเดือนหรอ
โอ้ได้8 เดือน
อ๋อ8 เดือนบ่ทันครบปีเนาะนี่เนาะตัวนี้เด้ตัวแดงนี่เด้ ตัวนี้เด้ ตัวนี้ตัวผู้พี่น้อง
โอ้โห
เปิดหลายไปไหน
ตัวนี้ว่า 18,000
18,000ฮะ
18,000
18,000ห้อย 18,000พะนะ <laughs> 18,000นี่ 18,000ตัวผู้ตัวนี้เด้ผู้ตัวนี้ ตัวนี้ ฮะ 19,000เนาะพอมันพันไหนล่ะเนี่ยโอ้
ลูกเจ๊
KF ตัวนี้ลูกหยังเนี่ย
พริกแดง
พริกแดงโอ้เป็นเอาเป็นพอพันเนาะพอเนาะ ผู้ใดอยากได้ งัวน้อยไปเฮ็ดพอพันมันกำลังสิใหญ่ไปนี่ โทรเช็คก็ถามมาเด้อนี่ละนี่ละเอาขอขอโทษนะพอ ขอขอโทษแน่
เบอร์โทรจำบ่ได้
จำได้บ่เนาะบาดเนี่ยเอา เบอร์โทรเบอร์ใดเอ้ยอีกตัวหนึ่งมีปะ เบอร์โทรเบอร์ใด เบอร์โทรเนี่ย
082
082
289
289
8368ครับ
8368โทรเช็คก็ถามเด้องัวเถิกน้อยเนาะคันมันยั่งก็ว่าไปบ่ยั่งก็โทรเช็คก็ถามว่าเนาะงัวแนวงัวเดินทางเนาะมันก็สิได้ขายอยู่เด้ เอาคันหาอยากหาอยู่ในคอกก็ยังโทรเช็คเนาะอ้ายเนาะ ครับผมมันหมานเด้อห้อยเอ้ย โอ้ตัวใหญ่เนาะนี่ไหมเปิดหลายไปไหนเนาะนี่ตัวใหญ่ๆนี่ นี่นายห้อยครับ เปิดหลายไปไหนใหญ่ๆสิ
ไปหาชิมหา
55ท้องไป
ยังแยกลูกมา
แยกลูกเนาะอ๋อง้อให้แยกลูกแข้งขาแล้วไงเลย แยกลูก แยกลูกแยกลูก สูง105อยู่ 105สูง105อยู่เด้พี่น้อง ง้อแยกลูก ตัวใหญ่อยู่เขา หน้าเราก็งามดี นมซีพี่น้อง นมซีเด้อนี่นมซี นมซีแข้งขาเราก็งามอยู่ หน้าเราก็งาม เขาเราก็งามเราเลยลูกแค่ตัวละครับนี่
ลูกสองตัว
สองตัวสองตัวแล้วเนาะ คันผสมไหมคือตัวสามแม่นปะ เอาขอเบอร์โทรหน่อยพอขอเบอร์โทรหน่อย
061
061
041
041
6383
6383โทรเช็คโทรถามเลยเด้อของหอยเพิ่นเนาะมันหอยเอ้ย งัวลายเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิถามกันอยู่เด้ถามราคางัวไป หลายไปเลยเนี่ย
22ครับ
นี่22ผู้ว่าบ่อยากมักงัวงาม ก็นี่ล่ะ22บ่ถึง22บ่ถึง30,000ผู้บ่มักไอ้ งัวราคาถูกๆเนาะ
ของถือครับของ
ของถูกเอามาตัวน้อยไอ้เอ้ยมื้อนี้
เหลือตัวเดียวนี่แหละครับ
อ๋อเหลือเราขายไปแล้วเหลือตัวเดียวพอนะ เหลือตัวเดียวนี่ เหลือตัวเดียว
ที่ห้อง30,000ผู้เด้
เต้ ตอนนี้แดด
มาแล้ว
ตอนนี้แดด
22,000 บาท
แดดแก่เฮาเลยฮ้อนเนาะมันเลยอ่อน เอาเบอร์โทรเนี่ย
062ครับ
062
039
ยังก่อน
039
039
9469
9469นี่ล่ะผู้อยากมักงัวราคางามๆนี่ล่ะตัวเจ็กตัวถามเราเด้องัวเราเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งัวหลายพี่น้องคนก็ซื้อหลายเด้ คุณงัวหลายครับ งัวหลายเด้พี่น้อง ยัง
ขายแล้วขายแล้วลูกมัน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวตัวแม่นบ่
เดี๋ยวแม่มัน
ลูกนี่ปล่อยไปแล้ว
ไปแล้ว12,000
ตัวนี้เท่าไหร่นี่12,000โอ้นี่เพิ่นเอาไปแล้วนี่
ไปแล้ว12,000ครับ
นั่น
หัวรถหัวรถ
โอ้เพิ่นเอาเขากับบ่มีเด้นี่
เดี๋ยวมาให้เรา
นั่นเพิ่นเอาไปแล้ว12,000เอามัน
ครับไปมัน
นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ง้อไปแล้ว12,000เนาะ บัดนี้แม่มันเด้บ้าจักบาทบัดนี้
แม่มัน22,000
22,000เอ้า12,000เป็น30,000 33,000ตัวนี้คันขายเบิดเลย
ท้อง
ท้องแล้วบ่
ท้องแล้ว
อ๋อเท่าไหร่ก็
22,000
22,000ต่อรองได้อีกต่างหากงัวก็นี่ล่ะ กูเพิ่นก็ได้ขายได้พี่น้องนี่เพิ่นขายแล้วเพิ่นมีแน่แล้ว นั่นอ๋อเพิ่นสิเอาลูกไปอัน เอาลูกกับแม่ไปส่งกันเนาะเอาลูกเอาแม่ไปส่งลูกขึ้นรถขอเบอร์โทรแน่ห้อยเอ้ย
เบอร์เก้า065เฮานั่น
อ๋อ065
237
237
0996
0996เช็คครับไปครับเรื่องมันนั่นเราได้แล้ว เอา ผู้อยากซื้อท่านก็ไปตามกับผู้นั้นแต่แม่มันยังอยู่วันต่อไปแม่มันยังอยู่เด้ แม่มันยังอยู่โห
หาแล้วคนขาดแค่หา
ไอ้งัวอางัวเจ้า นี่วะเอาตัวนี้เนาะเปิดร้านมาเลยแม่นี่
เปิดไป47
อ๋อ
47
อ๋อนี่47โอ้สูง105อยู่เนาะ เดี๋ยว47ตัวนั้นก็47คือกันแน่นปะ งัวบดอีกต่างหากนมซีเราได้ลูกจักตัวแล้วเนาะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งคันผสมไหมคือตัวนี้สองห้องตัวที่สองแล้วผสมไปนี่บ่
เขาก็ว่าทับแล้ว
อ๋อเขาก็ว่าทับแล้วตัวนั้นคือกันแน่นปะ นี่นะ เครื่องเราก็งามเลยน้องโบดอีกต่างหาก เครื่องดำ หางเราก็งาม นี่ตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันราคาอะไร47คือกันบ่ อันนี้ก็47คือกันโบดพร้อม เครื่องใหญ่ เฮ้ย พูดหน่อย ฮะสูง105อยู่เลยเนาะ
โอ้ย
5บวก
แม่น
5บวก
106ก็เลยพูดแตะข่อย 170กว่าเนาะ
เนาะ โอ้106 106เจ้า107ว่ะโอ้106พะนะโอ้ยสวมหัวเราพะนะสวมหัวเราสวมหัวผู้นี้ นี่106อยู่ดีเนาะเออนี่106พี่น้องเขาเราได้ลูกจักตัวน่ะ ตัวหนึ่งคันเป็นผสมไหมคือตัวสองเนาะอ่าเนาะ
เขาจะว่าทับมาแล้วพอ
อ๋อเขาเจ้าก็ว่าทับมาแล้ว รับประกันว่ากันทับมาแล้วนี่
แนวมาซื้อมา
อ๋อว่าซื้อมาเขาเจ้าว่าเนาะบัดหาเรื่องใดอย่างหนึ่งก็จังคอยมึงไป กันหาก็ต่อรองเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะเขาก็งามอยู่ เอาขอเบอร์โทรในอาย เอามื้อนั้นไปยัง
อยู่หลัก
พุ่นอยู่รักอีกตัวหนึ่งเมื่อว่าท่านน่ะนี่ งัวเราหลายนี่ผู้มักงัวสีขาวกับสองตัวนี่ละอันนี้สีแดง สีแดงงัวแดงอัน นี่แดงตัวนี้สูง104อยู่โอ้ เขาเอิ้น นี่แข้งขาเรานมซี นมซีพี่น้อง แข้งขาเรางาม ขาเราก็งามอยู่ เครื่องเรากะนี่หางกับพ่อประมาณ หางกับพ่อประมาณ หางกับพ่อประมาณอยู่ เท่าไรกะตัวนี้35อันนี้35ท้องไป หมอประท่านท้อง งัวก็ซื้อมาคือกันเนาะพี่น้องเนาะนี่35เนาะ ตัวนี้หลายไปไหนนี่ อันนี้37 37สองแม่นี่ แม่นี่ก็37คือกันนี่เนาะ37คือกันเนาะเนาะ นี่ก็37คือกันนี่น้อง แข้งขาเราก็ดีอยู่หางก็ยาวอยู่อันนี้สูง104แก่ๆเนาะแม่นบ่อ่ะ สี่แก่ๆเนาะสูง นี่เครื่องเราก็ดำดีขาใหญ่ตัวนี้ขาใหญ่ ตัวนี้ขาก็ใหญ่นมซีมันได้ลูกจักตัวเนาะแม่นี่ สองตัวขันผสมใหม่คือตัวสามเนาะ อันนี้ก็คือกันบ่นี่ อันนี้คือกันเอาขอเบอร์โทรหน่อยอ่ะ
098
098
617
617
2609
2609โทรเจ็บโทรถามเราเด้องัวเรามาขายเนาะมันหมานเด้อห้อยเอ้ย นี่ก็ตัวนึงโอ้งัวหลายพี่น้องงัวหลาย คนก็คึกคืน ผู้ซื้อก็ซื้อห่มกันมานึงมาเนืด โอ้ย มันเป็นยังเป็นจังซี่ <laughs> ตื่นเปิดร้านนี้พอนี่
ฮะ
เปิดร้านไหนนี่ แม่นี่
เปิด38
อ๋อ38ตัวเมียเนาะเมียสาวเนาะ
แม่สาวได้แถววันลนได้ครับ
เจ้านั้นล้นอีกต่างหาก
หัวธรรมชาติ
นี่ 38หัวธรรมชาติอีกต่างหาก
การ เยอะๆว่าบ่เคยผูกเสียจักเสียหรอก
เด้โอ้ยมันต้องลึงก็มันแน่จังน้อยเนาะพอเนาะ
แต่ว่าก็บ่ยังมาเป็น
เอามาอีกตัวพอ
มาตัวเดียว
ตัวเดียวนี่เนาะ
โย ตัวเดียว
เอามาตัวเดียวพอนะนี่
พญาบ่ยังคุณบันดีพญา
เครื่องเราก็งามอยู่นี่งัวก็อยากแคะจักหน่อย มันตื่นเนาะมันบ่ค่อยก็ได้เข้าสนามเนาะพอเนาะ งัวบ่ได้เข้าสนาม ไปจากสนามสองสนามก็ลึงดอก <laughs> แม่นบ่
ก็เท่านั้นน่ะง่วงไปฟาดอยู่รักเขาเลยเลย
เอาขอขอโทษนะพอ
จำไม่ได้เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาจังหาได้เอาจังหาเอา
หาไป
นี่แหละงัวเล่าเนาะพี่น้องเนาะงัวเมียสาว เบอร์โทรไว้เอา
062
062
164
164
6513
6513โทรเช็คก็ถามของอีพอเด้อมันมาเด้อพอเอ
สม้พรปากเด้อสมพรปากเทียมยังเนาะ
ยห้ามมันยังก็ว่าไป มันบ่ยังก็โทรเช็คก็ถามอยู่คอกอยู่ยังก็ว่ากันไปเนาะพอเนาะ
แมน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 
ห้ามมันอยู่คอกมีก็บอกว่าโอ้ยอยากติดใจอีพอเด้ซื้อ
แต่ว่ากับไปแบบโทรไปเนี่ยคนนี่ดิ
แม่นบ่เอาเพิ่นก็สิติดใจเนาะเพิ่นก็อยากโทรมาเห็นก็โทรไปเนาะ
เทียบก็ไปเอาน้ำอีหลี
แม่นแม่นแม่นเพิ่งไปพี่น้องไว้พอเอ้ยมัน เห็นไหมหาซื้อวะ มักราคาไหนเป็นตะไดน้ำเพิ่นบ่ งัวกำลังอีกเดี๋ยวยังน้อยขึ้นเด้เนาะพอ ช่วงนี้ลงมันลงสุดเลยนี่
ลงมาแล้วบาด
บาดนี้มันสิขึ้นเด้บางคือบังไฟแหม แม่นบ่ บาดนี้มันลงสุดแล้วมันสิขึ้นเด้บาดนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวออกไปเนาะเลี้ยงงัว เป็นไดเป็นแต่มักบ่นี่จังซี่ พอซื้องัวบ่ เฮ้ยมักแบบไหนงูนี่แหม เอาไปเลี้ยงไง คือว่า มักวะ ฮะ มักแบบไหนมักซ้ำไหนมักสาวๆมันบ่ มักงัวอ่อนๆบ่หรืองัวบ่งัวได้ลูกบ่คือจังได ลูกหนึ่งลูกสองนี่เนาะ ลูกสองพร้อมงามนี่ <laughs> เอาฮะ มันสิได้อยู่ดอกพร้อมหันมันหาเด้องัว เพิ่นหางัวเนาะผู้ซื้อก็ซื้อหลายเด้แล้วนี่งัวก็ซื้อดี พองัวมาบ่เฮ้ยนี่บ่
บ่ได้งัวมาเลยครับ
มาซื้อกันบ่
มาซื้อ
โอ้ยซื้อรถงัว ซื้อไปหาหน้า ไปหลายไปได้แม่เนี่ย
แม่นี่26
26กว่านะ สูง104เนาะ4อ่อนๆ4อ่อนๆแข้งขาก็งามหางก็พอประมาณนม4งัวสาวแม่นบ่ก่อนนี่
งัวสาว
งัวสาวบ่ทันได้ลูกเนาะ
บ่ครับ
งัวสาวนี่งัวสาวเล่า เชียงเล่ากะ สีแดงแน่ สีแดง สูงกับประมาณ104นี่แหละอ่ะ นี่หนามันตัวนี้เด้หลายปานไหน
ตัวนี้ก็23
ตัวนี้23นี่23เด้อ23,000เนาะ กูบ่เข้าใจวันที่ว่า23เป็นหยังมันว่าเถียงกันอีกเด้ นี่ล่ะ23ก็คือ20,000เด้อ23,000นี่หางเราก็พอประมาณนี่ล่ะพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็งัวสาวเนาะเอามาสองเนาะว่าเนาะเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
091
091
042
042
0471
0471โทษเช็คก็ถามมึงหอยเพิ่นเด้องงงงว่าเล่าไปเนาะ งัวหลายเด้ นี่เอา สวัสดีครับเฮ้ยงัว นี่วะจังซี่นี่ไหม หายไปไหนได้เนี่ย ฮะ62เนี่ยผู้สนใจว่าอย่าสะท้ายงัวอ้วนงัวพี่เลยเอาว่าจ้อยๆให้แน่พะนะเขาเจ้าบอก <laughs> เอานี่ละกะจะส้มนี่แหละ เราเลยลูกจักตัวนี่ เลยลูกตัวเดียวนะตัวเดียวตัวสองคันผสมคือตัวสองเนาะ นี่แข้งขาเรา นมสี่ ลูกตัวสองกะที่มันในท้องเนาะลูกตัวสองในท้อง สูง104 104แก่ๆนี่ลูกมันพี่น้อง ลูกตัวเมียน้อยนี่นอนแดงแล้ว นี่แดงแล้วนอนแล้วนี่ลูกก็งามอยู่นี่เขาก็บ่มี แม่ก็มีเขาหน่อยๆนี่ เฮ้ยเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
088
088
788
788
45
45
เบอร์บอกเบอร์เพิ่นได้แอบเบอร์ข่อย
เอาเบอร์ยัง064
เห็นลูกไปนี่
เห็นแล้วนี่ละลูกมันน่ะเอา064ละฮอดไสละ
4135
4135 139
อาสามารถ
อาจสามารถเอาทายเล่าประจำมันละ นี่ละทายเล่าประจำขาประจำ เรากับมาขายเนาะอ๋อมันเด้อหอยเอ้ยมัน ง่วงง่วงง่วงโอ้คนมาซื้อหลายคัก นะคนมาซื้อหลายเลยเด้ มาพวกนับเงินจั่วจั่วให้กันเอาเด้พวกละเห็นคักๆเด้แดะเอาเงินให้กันคักๆเด้นี่ มัน หลายไปเลยเนี่ยตัวเนี่ย อ๋อ24หมายเลขพร้อมนี่ตีตาพร้อมนี่คุณ ตีตาพร้อมเด้นี่ หมายความว่าในตีตานี่ ตีหมายเลขหมายความว่าในนี่
งัวฟาร์มเขาเจ้าครับ
ฮะ
งัวฟาร์ม
อ๋องัวฟาร์มเพิ่นนี่งัวฟาร์มเพิ่นเด้อนี่งัวฟาร์มเพิ่นนี่แข้งขา แข้งขาแล้วก็งัวเราเลยลูกจักตัวเนาะนี่
แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะนี่เราท่านได้ลูกดิแม่สาว นี่ อันนี้ได้หลายไปเลยนี่
อันนี้ห้อง14ครับ
อันนี้ห้อง14งัวไปถึง20,000ขายแม่ไปแล้ว นี่งัวไปถึง20,000ตัวเช็คตัวถามมาเด้องัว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 ขอเบอร์โทรแน่ห้อย
ครับของนั่ง
เอา เสียไล่ๆ ใส่หมวกคุณบ่ฮะ
พอใช้ผ่าเข้ามาพวก
โอ้โอ้โอ้อ่ะเดี๋ยวดิเอาเบอร์โทรเราให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะขอเบอร์โทรเจ้าเนี่ย เบอร์โทรเบอร์ใด
094
094
3782
3782
455
455
ครับ
มันเด้อห้อยเอ้ยเราง่วมาเนาะทายแล้วเรามานั่งอยู่พี่แต่ว่ามีคนจับให้อ่ะมัน อ่ะ คลิปแรกก็สำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิได้ฟ้าวลง สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเนี่ยเด้อ พ่อเป็นกำลังใจเนี่ยอ่ะสวัสดีครับคลิปแรก